ร้านของเราเป็น chef's table รับลูกค้าวันละสองรอบ ลูกค้ารอบแรกจะมาแล้วสำหรับการทำงานในวันนี้ล้างผัดทอด รับลูกค้า ใครจะทำหน้าที่อะไร
ผัดครับ ทอดครับ เออผมรับลูกค้าก็ได้ครับ
ปลาวาฬคุณรับหน้าที่ล้าง อย่างที่บอกทุกอย่างเป็นคะแนนหมด ถ้าใครทำผิดพลาด อย่าหวังกลับมายืนในครัวนี้อีก
ครับเชฟ
เริ่ม
ไม่น่ายากทำไมคนอื่นต้องแย่งกันก็ไม่รู้ งานล้างจานเดี๋ยวสบาย
ที่ทุกคนแย่งหน้าที่กัน เพราะอยากจะแสดงฝีมือให้เชฟเห็นไง ถ้าสมมติว่าเชฟเห็นฝีมือนะ ก็อาจจะได้คะแนนเพิ่ม
อ๋อ
เราเคยได้อ่านมานะ เห็นว่าเชฟอะสั่งจานทำมาแบบพิเศษเพื่อเสิร์ฟแต่ละเมนู ไม่มีสำรองด้วย ถ้าทำแตกขึ้นมาเชฟมีโลกแตกแน่ๆเลย
มันใช่เวลาคุยกันไหม
โทษครับเชฟ
เชี่ยเอ้ย นึกว่าจะเป็นงานง่ายๆ
เออ ตักขึ้นมา จัดลงจานได้เลย
ครับเชฟ
คุณมัวทำอะไรอยู่ หน้าที่ของคุณคืออะไร แค่ล้างจานยังช้าขนาดนี้เลยเหรอ
ครับเชฟ โอ๊ย เอ่อขอโทษครับเชฟ
ออกไป
คือผม
ออกไป ผมบอกให้ออกจากครัวผมไป
ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพ้อห้ามหัวใจไม่ทัน I'm in love.